โอ้ย
เลยหลานยังไม่ได้กินข้าวเลยแม่จ๋า
ทำอะไรมาค่ำคืน
จะไปเกี่ยวหญ้ากำลังมาจ้ะแม่แบตหมดก็เลยไปเกี่ยวหญ้าแล้วค่อยมาไหลต่อจ้า
ยังไม่ได้มา
หลานก็ซนซนคุณแม่จ๋า ทำอะไรก็ไม่ได้
ระวังหม้อข้าวเด้อหลาน
สวัสดีนะคะแม่จ๋าหุงข้าวจ้า
โอ้ยหม้อข้าวกระดำจนเหลี่ยมเนาะ หม้อข้าวกระดำจนเหลี่ยม
ปล่อยก็ไม่ได้แม่จ๋าถ้าปล่อยปุ๊บก็กลัว นี่ไม่ได้ไปซื้อกับข้าวเลย ช้างไม่มี หญ้ากิน กินทั้งวัน โอ้โห อะไรลูก เป็นฐานให้ไหม หุงข้าวแล้วก็ต้มน้ำให้หลานแล้วก็ลวกผัก กินกับ ปลาร้าสับแม่ วันนี้กิน กับปลาร้าสับคงจะอร่อยลวกผัก จ้าสวัสดีจ้าแม่พี่จุสวัสดีจ้า แม่จ้าจ้า แม่
ครับผมนี่ก็ นะครับ หลังจากไล่เมื่อตอนบ่ายก็ นะครับผม ยังเหลืออยู่นะครับยี่สิบแปดตะกร้านะครับหลังจาก
ไปไปลูกไป
รับทานอาหารแล้วก็จะไล่อีกสักชั่วโมงนะครับสักชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับ ก่อนนอนนะครับผมก็ นะครับหมดไม่หมดก็ยังดีกว่าที่เหลือเยอะนะครับผมนะครับผม ดีกว่าที่จะเหลือเยอะๆนะครับผมก็กล้วยก็ดำแล้วครับผม นะครับกล้วยสับปะรด กล้วยก็ดำแล้วจ้านะครับ ครับเอาไว้นานก็คงจะดำกว่านี้นะครับผม
ไปไปลูกไปอย่าดึงอย่าดึง
ครับฝากด้วยนะครับแม่ๆของเรานะครับผมฝากแม่ พ่อพระแม่พระของเราทุกๆท่านด้วยนะครับผมนะครับ นะครับตอนนี้ก็กำลังหุงข้าว หุงข้าว
มาฮะมาซักใส่ไฟ ให้แม่ไปเอา
กำลังหุงข้าวอยู่นะครับผม
เสร็จแล้วค่ะรอแต่สุก อย่ามาด้วยอย่ามา
หนูอย่าไป เด้อพี่น้องจ๋ามากินข้าวแลงนำกันครับมื้อนี้ครับได้ลวกผักละมื้อนี้ ครับ